สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันที่6นะครับผม6กค65ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรานำรถ6610คันหน้าคาราโลเกียร์กลางนะครับเอามาทดสอบ นะฮะหลังจากที่เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อย นะฮะ ก่อนที่เอานำรถไปทำสีครับ เอามาดูเอามาทดสอบดูเนี่ยเพื่อ ดูจุดบกพร่องนะครับ ว่ามีตรงไหนจะต้องแก้ไขอีกหรือไม่นะครับผม สำหรับคันนี้นี่เป็นเดิมทีเป็นรถเก่านอกนะฮะออกเก่านอกมานะครับเจ้าของเดิมออกเก่านอกมานะครับปัจจุบันนี้เป็นรถเก่าไทยนะครับ แต่เราได้นำมาบิวเช็คสภาพใหม่สำหรับเครื่องยนต์นี้เราฟิตใหม่ ระบบเกียร์คันหน้า เราก็เช็คใหม่หมดเรียบร้อยนะครับ คันนี้หม้อน้ำใหม่ด้วยครับ ดูนะฮะอันนี้ดันเกียร์หนึ่งนะครับผม ดันเกียร์หนึ่งธรรมดาฮะตรงนี้เราจะไม่เหยียบมากมายนะครับเหยียบพอประมาณพอรถไปไหวนะครับเพราะว่าเนื่องจากเครื่องยนต์เราทำการ ฟิตใหม่นะฮะ ยังไม่ทันได้ run-in มากนะฮะเพิ่งจะ run-in ไปแค่วันเดียว ครับ เอามาให้ดูประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆ นะครับ ก่อนที่จะเข้าทำสีนะฮะ ถ้าคันนี้ เทสวันนี้เราผ่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มลงมือทำสีเลยครับ ตัวนี้เป็น ดูนะฮะ ตัวนี้นี่เครื่องยนต์ฟิตใหม่ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น610รุ่น2นะครับผมเป็นรุ่นปั๊มแบนถ้อยดีโตหัวฉีดเตี้ยนะฮะ เป็นตัวแท้นะครับผมเครื่องยนต์นี้แท้ๆเลยท่อนท้ายแท้ครับ เกียร์กลาง8x2นะฮะ เดี๋ยวคันนี้เราจะ เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง4เส้น นะครับ ดูครับเอาไปดูถึงพละกำลังนะครับตัวนี้แรงดีมากครับ กำลังดีเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถ6610 2เพลา เป็นรถเช็คสภาพนะครับผมก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่น่าใช้งานครับ ดูครับผมมาเต็มๆใบมีดครับ แรงดีไม่มีตกเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูฮะ ดันหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่ากำลังนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวใบจะนั่นจะเปลี่ยนใหม่ใส่ของใหม่เลยนะครับผม อันนี้เป็นใบทดสอบครับ เสร็จแล้วก็จะสวยงามแน่นอนครับ ระบบน้ำมันยังไม่ค่อยสะดวกดีนะเร่งมากๆจะมีสะดุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวตรงส่วนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เอามาทดสอบครั้งนี้เพื่อความมั่นใจนะฮะก่อนที่จะลงมือทำสีนะครับผม นะครับ สำหรับราคาตั้งขายคันนี้ก็อยู่ประมาณ 690,000 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ พร้อมรับประกันคุณภาพนะฮะ1 เดือน นะครับ ดูฮะเรี่ยวแรงดีเลย ดูครับ ขึ้นไหนผู้ใหญ่ ฮะ
คันที่ตะโก้ที่กูเดินมาดู
ใช่ป่ะ แต่ก่อนแกอู้นะ
กูเดินเข้าไปกูมาตั้ง 2 วันแล้ว
อ๋อ
มันไม่อยู่
แล้ว ยังอยู่นะจอดเต็มหน้าบ้าน
เออนี่ยังไม่มีใครจอง
ครับยัง
ไอ้วันนั้นไอ้คนมันมาจองไปซื้อไอ้นั่นมันบอกมาเอาไปหลายคันแล้ว
เหรอ
เออมันมา ไปคุย
มาเจอพวกผู้ใหญ่นะ
เออไปที่
ที่ร้านนั่นนะ
เออ ก็บอกอ๋อ
เขาไปหลายคันแล้วเหรอ
ไปหลายคันแล้วเอาไปบางทีเขาก็ให้มาดูเอาไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาดูรถเป็นอะไร
อ๋อ เขาอยู่ไหน
มันอยู่ ที่ไหน เขา มันก็บอกว่ามันอยู่ แถวอุทัยหรือแถว
อ๋ออ๋อครับ
อะไรมาแล้วมันมาไปถามตัวดำใหญ่ไอ้ทองไอ้ไทยแค่
อ๋อ อ๋อครับอยู่ที่เขาที่บ้าน อยู่ที่บ้านผมไหมเหรอ
เออ มันมาเนี่ยมันก็ไป
อ๋อไปหาอะไรกินแบบผู้ใหญ่ดิ
เออมันก็บอกมาเอาบ้านเนี่ยหลายคันแล้วบางทีเขาก็
อืม
ให้มาดูให้เขา
อ๋อครับ นี่ครับผมผู้ใหญ่นะฮะ
ไอ้นี่มันกี่ ไอ้นี่มันกี่แรง
อันนี้86 8
ไม่ใช่600ไม่ใช่6,600อ่ะ
อันนี้6610
6610
610จะ86แรงม้า แรงไหม
ไม่รู้ไม่เคยใช้ ไอ้รถที่ว่าเขา แรงเยอะมีแรงเยอะสุด
โอ้ย
กี่
เยอะเหมือนกันโอ้ย
มันยันแรงมันเนี่ยมี
200ก็มี
อ่ะ
นี่แต่มันคนไม่ค่อยนิยมเราก็โรงงานใช้กัน รถเราก็นิยมมาแต่ที่ก็110 120แรงม้าก็เหลือเฟือแล้ว
เออมีแค่100กว่าเงี้ยนะ
ครับผม ถ้าแรงม้ามากก็กินน้ำมันเยอะเกินเนี่ย80พอแรงม้า90แรงม้าเนี่ยกำลังสวย แรงกำลังดีเห็นปะนี่มาเต็ม
เพราะมันเป็นสองคอมันก็แรงอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่มันก็จะตัวหน้าที่ตะปุยไงแต่แรงก็เท่าเดิม ครับผมระหว่างนี้ก็คุยกับผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับระหว่างถ่ายคลิป ให้ชมกันนะฮะ
ไม่ลองไถดูบ้างอ่ะ
เดี๋ยวดันนี้เสร็จก็จะลองถ่าย
เออ ได้แต่ดู
ลองให้มันร้อนไงให้มันร้อน ต้องลองทุกอย่างอะผู้ใหญ่
ให้มันร้อนใช่ป่ะ
ใช่ให้มันร้อนพอร้อนเนี่ยจะมีอาการออกจะฟ้องเลยว่ารถเป็นไร ถ้าเราดูแลขาดตกบกพร่องตรงไหนเราจะได้รู้ไง เช็คก่อนที่จะขายนะ
เราทำดีลูกค้าก็เยอะ
ครับ เอามาซื้อผมมาหลายคันแล้วดิ
มันว่าหลายคันแล้ว
แต่ว่าใช้ดี
ก็น่ากลัวเราก็ไม่กล้าถามมันใช่ป่ะ
อ่า
มันบอกว่ามาบ่อยบางทีเขาก็ ขอให้มาดูให้เขาอะไรแสดงว่ามันเป็นรถไถอะไรมัน
อ๋อเป็นช่างไงดิ
ไม่รู้สิ
เขาได้เป็นช่างอะไรประมาณนั้น
ตัวดำเห็นเลยที่จำได้
นะ
ลองคล้ายๆรูปร่างมันใหญ่คล้ายๆแค่ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวมันใหญ่
อ๋อ
จะซื้อมานี่เราโดยมาก เราจะซ่อมอะไรหรือเราต้องลอง
โอ้ทุกอย่าง
ที่ยังไง
ทุกอย่าง ต้องลองก่อนเลยว่าอะไรเป็นอะไรมั่ง ครับ
ไอ้นี่มันประกอบแล้วนี่
นี่ประกอบทั้งคันแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
มา เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวมันก็จะทำสีเนี่ยเห็นไหมมันนั่งคุยกัน
คันนี้ลอง เป็นนี้ คันนี้ก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ห่านี่ เยอะ
อันนี้เราลองไงลองว่าไฮดรอลิกผ่านไหมเครื่องผ่านไหม ครับ
ก็มันก็ดีถ้าเราทำดีลูกค้าก็เยอะใช่ปะ
ได้
เขาซื้อไปเขาก็ต้องอยาก
ถ้าเขาซื้อไปใช้ได้เดี๋ยวเขาบอกต่อ
แน่นอน
ที่นั่นดีที่นี่ซ่อมดี
เราไม่ต้องโฆษณาเนี่ยมันนั่นแหละไปโฆษณาเองอ่ะแล้วมันจะมีประโยชน์มากนะเจ้าของมันโฆษณานะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
อย่างกับเราที่โฆษณามันก็บอกว่าโฆษณาขายอะไรเงี้ยถ้าคนไปพูดเนี่ยมัน
เออใช่ อ่าใช่ถูกต้องถูกต้อง
แน่นอนกว่า
ถ้าคนซื้อใช้ไปใช้งานได้เดี๋ยวเขาก็ไปบอกกันเองนะ
แน่นอน ดีแน่นอนแบบนี้
ครับผม
อย่างกระไถเนี่ยที่ว่ามัน ไม่เสมออย่างเงี้ยนะมันเกี่ยวกับตั้งฐานใช่ปะหรือไง
ได้มาดิถ้าตั้งผ่านไม่ดีก็ถ่ายเป็นร่องเป็นรอย
ก็นั่นสิ
เลี้ยงผ่านไม่นิ่งก็สูงๆต่ำๆใช่
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ห่านี่ เยอะ
ถ้าเลี้ยงไม่นิ่งก็เป็นหลุมเป็นบ่อไง อันนี้ทดลองระบบไฮดรอลิกอยู่นะครับผมนะฮะ
มันต้องไปอีกเลย อย่างไอ้เนี่ยไปได้
คนรถรับจ้างส่วนมากเขาจะไอ้นี่ไง
นะ
ไม่ค่อยกดลึก รับจ้างนะ
เรา ลึกไว้ก่อนมันดีใช่ป่ะเอาลึกพอประมาณไม่ใช่ว่าลึกจน
ใช่ของเราต้องเน้นลึก
เหลือตั้มเหลือเกิน
ใช่
เอาลึกพอประมาณ ถ้าเราไปไถตื้นไปเขาไปไถลึกมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ให้ ใช่มันน่าเกลียดถ้าเรารับจ้างนะ
ใช่
ลูกน้องผู้ใหญ่มาเพียบเลยนะมาหลายตัวเลย ลูกน้องผู้ใหญ่
อ๋อมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
<laughs>
หมาเขาทิ้ง
นะเก็บ
ไม่ใช่ของที่บ้านหรอกเขามาทิ้งเขาเอามาปล่อยแล้วก็เลี้ยง
อ๋อเก็บมาเลี้ยงกันนะ
จะไปทำไงอ่ะ
สำหรับเครื่องยนต์นี้เท่าที่ดูนี่ผ่านเลยนะครับผมเดี๋ยวดูไฮดรอลิกนะฮะ ว่าจะต้องแก้ไขหรือไม่นะครับไฮดรอลิกนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นโอเคแล้วขึ้นปกติเลยนะครับผม ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ปื๊ดเลยยกนะฮะ ครับ
เรา ยกฐานเราไม่บางคันนี่มันจะเสียที่ว่ายกฐานมันต้องเร่งบึ้นบึ้นนะ มันก็ไม่ดีแล้ว
อันนั้นปั๊มไม่ดี
อันนี้แสดงว่าเรามันดีแล้วเราไม่ต้องเร่งใช่ปะ
ใช่
เลี้ยงไม่ตื้น
ฮะ
เลี้ยง
ครับ
ไม่ตื้น
ครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะถ้าเช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยยางใหม่สีใหม่ระบบไฟใหม่แบตเตอรี่ แล้วก็หลังคาใหม่นะฮะ690,000 บาทครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ สอบถามเราได้นะครับที่ 0810076640 นะฮะพร้อมรับประกันคุณภาพ1เดือนนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมการทดสอบคนนี้ก็ผ่านด้วยดีนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ